จัดไฟแนนซ์รถยากจริงหรือครับผมก่อนที่จะมาฟังคลิปดีๆกันนะครับกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กดติดตามอะไรให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับการจัดไฟแนนซ์รถอะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือรถมือสองเฮ้ยทำไมป๋ากือพูดอย่างนี้มันจะง่ายขนาดนั้นเจอใช่ครับเพราะว่าผมเนี่ยครับป๋ากือเนี่ยขายทั้งรถมือหนึ่งและรถมือสองนะครับเลยมีประสบการณ์ตรงนะครับในการขายรถทั้งมือหนึ่งและมือสองและการจัดไฟแนนซ์หลายต่างๆมาหลายเคสหลายแบบหลายอาชีพนะครับทำมาหมดแล้วนะครับตั้งแต่ขายส้มตำกลางตลาดนัด ขายโตเกียวพ่วงข้างนะครับจนเป็นอาชีพพนักงานก่อสร้างมอไซค์วินนะครับก็คือเราขายมาหมดแล้วนะครับทั้งรถมือหนึ่งและรถมือสองขออย่างเดียวก็ลูกค้าอยากได้รถอะไรไว้ผ่อนที่เท่าไหร่นั่นเองครับเอกสารก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับอยากรู้ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงเลยนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างและมีวิธีการยังไงมีรถสักคันง่ายจะตายอยู่ที่ว่าคุณชอบรถอะไรนะครับและอีกในกรณีหนึ่งนะครับในกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแต่รถอยู่กรุงเทพรถอยู่สมุทรปราการอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าอยู่เชียงใหม่เชียงเมียงเชียงรายเชียงเมียงอีตรดุษอุตรดิตถ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยอ้าวเราจะซื้อขายกันยังไงจะมาดูรถยังไงไหวเดี๋ยวนี้เรามีระบบจองออนไลน์ครับพี่น้องและก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศและก็สามารถส่งรถได้ทั่วประเทศเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือรถมือสองนะครับไม่ว่าคุณจะชอบรถยี่ห้ออะไรไม่ใช่ว่าจะชอบรถคันไหนง่ายนิดเดียวแค่อยากจะดูรถก็แค่ save เบอร์โทร add ไลน์อ่าแล้วก็ส่งรูปภาพไปดูหรือจะเอาเป็นวิดีโอคอลวิดีโอคอลให้ดูกันก็ได้ไม่ยากไม่ยากเลยไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับอยากมีรถสักคันปรึกษาฟรีไม่เคยคิดตังค์ถามใจคุณดูครับว่าอยากมีรถหรือยังข้อมูลผิดๆขอร้องอย่าไปฟังถ้าคุณเชื่อป๋าคุณจะประหยัดตังค์ครับผมสวัสดีครับ